คือค่ายหนัง
สายหนัง
หนังหนังสายหนัง สายหนัง
ภาพยนตร์
ค่ะภาพยนตร์
อ่ะ
ภาพยนตร์โค ไว้เอาทางนั้นมาดู
ภาพยนตร์ ภาพยนตร์โคมเด้อ
ภาพยนตร์โค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งนี่กันเออนี่เอาเอาตั้งนี่เออนั่นจะเป็นตะเบิงได้ไหม เป็นว่าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มิ่งกิ้งถามข่อยมื้อนั้น
เอาเอา
แม่แม่ไปถ่ายคลิปไปซื้อคือแม่เฮ็ดจริงเอ้าแม่ก็เฮ็ดจริงอะเนาะแม่คนไร่คนนาแม่ไปหยังแม่ก็ชีวิตจริงของแม่ล่ะซั่นดอก
ตัดบ่
เออหนูว่าเป็นแม่ไปเฮ็ดอันนั้นน่ะเลี้ยวซื่อๆแม่แม่ว่าโอ้ก็ชีวิตจริงแม่แม่ไปไสแม่ก็ลงไปตามของแม่ชีวิตของแม่ล่ะซั่น ตีแม่พะนะ
ปาดใส่กระคูดแม่แม่อันมันก็ว่าหลงเพราะว่าได้ปิ้งอีก
คือต้องสิ อ่อนคือขี้แข็ง
อ่อนอ่อนอ่อนอยู่แบบนี้อ่อนอยู่เขาก็ขูดหนังออกให้เฮาพร้อม
เนื้องัวย่นเนื้อเอางัวน้อยย่นเนาะเออ ปาดหนังต้ม เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องจ้ะพี่น้อง
ภาพยนตร์เด่น
ภาพยนตร์โค
บาท
ภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์ ภาพยนตร์โคเด่น
<laughs> แต่ว่าเพิ่นก็เห็นมาให้ดีเด้อเนาะ
เฮ็ดดีสะอาดดีพร้อม
เป่าเหลียงอ้อยๆดีพร้อมบ่มีเออบ่มีขนจักเม็ดเลย
เฮ็ดสะอาดดีพร้อม เป็นแข็ง
เดี๋ยวกันนะ
ปานว่ามันหนัง
เฮ็ดหลอนดีเนาะ
อืมเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดหลอนดี
ก็เอานั่นคัด
เฮ็ดหลอนเฮ็ดนั่นดีอยู่
ละ ขูดแล้วก็เอาฝอยคัดหมอคัดอีก
เขาเฮ็ดนั่นดีเด่นมันสะอาดมันหลอนดีนะ
อืม ตัวละจักบาทล่ะก็เอา
เลือกเป็นตาล่างล่างออกดีๆเด้อเบิ่งดูเจ็ดร้อย
เราจะ ไอ้บุ
เจ็ดร้อยทั้ง
เจ็ดร้อย
ทั้งหัวทั้งหางทั้งหัว
คันผู้ได้ล้างหนัง ล้างออกดีๆเด้อ
นี่หอดอันฝอยเป็นแบบฝอยคัดหมองต้น
เออเอา
อืม
เขาเอาถูเขาคัดออกเนาะ
อัน เอาเกลือลงดีๆเอาถุงมือใส่ถุงมือเก้าดีๆให้ฝอยคัดหมอออกเดี๋ยวคนสิไปกินก็สิตายก็สิยาก
คนทำ ทำหนัง
บ่ว่าเดี๋ยวเอาไปในลำไส้
เออ อันนั้นตัวนั้นฝอยฝอยอันนั้นเนาะ
แนวบ่ย่อยตอนลำไส้
ฝอยเหล็กเนาะ
เอาไปน้ำใส่ฝอยมันบ่ย่อยเด้
มันเป็นฝอยเหล็ก
อันตรายพร้อม
ยามปาดเบิ่งน้ำในอ่างมันจะมี
แต่ว่าเขาจับเขาก็เห็นอยู่นะเนาะมีบ่มีก็ได้
อย่าว่าเด้อ
คลิปนี้
ติดน้ำเดียน
ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่รับชมเชียร์